พลิกล็อกค่ะกับคมชัดลึกอวอร์ดศิลปินบางคนไม่มีรายชื่อใน top สิบเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นถือว่าเป็นการ
อ่า พลิกล็อกครั้งยิ่งใหญ่นะ
พลิกล็อกจริงๆหักปากกาเซียนเลยนะเนี่ยแบบนี้เนาะอ่า
อ่า ค่ะ
ล่าสุดนะครับผมทางคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับได้ออกมาอัปเดตผลอ่า list top สิบ เนาะสำหรับการเสนอรายชื่อนะครับผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับอ่า
ค่ะ
เขาเปิดอ่าให้เสนอรายชื่อตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะเสาสีแล้วก็จะปิดนะครับให้เสนอรายชื่อเนี่ยวันที่
ค่ะ
เก้า มกราคมครับเวลาเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนน่ะเป็นห้าทุ่มยี่สิบเออห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
ก่อนเที่ยงคืนก็ภายใน ค่ะ ใช่เพราะว่าหลังเที่ยงคืนไปจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เนาะเป็นวันที่สิบค่ะ
ครับใช่ครับอ่าตอนนี้ก็ยังสามารถเข้าไปร่วมเสนอรายชื่อกันได้อยู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยากจะให้ศิลปินที่ท่านรักนะครับเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ก็คืออ่ะปีหน้าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
เนี่ยรีบเสนอรายชื่อเข้าไปเลยตอนนี้ยังทันนะครับสำหรับการเสนอรายชื่อก็เข้าไปที่หน้า
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อวอร์ด ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับผมแล้วก็จะมีเข้าไปถึงหน้าเสนอรายชื่อเลยนะครับแล้วก็จะมีทั้ง
ค่ะ
เก้า สาขาให้เราเลือก
ค่ะ
และแต่ละสาขาจะมีชื่อศิลปินอยู่ใน list อยู่แล้วนะครับสำหรับเราต้องการจะโหวตศิลปินต้องการจะเสนอนะศิลปินที่ไม่มีชื่ออยู่ใน
อ่า ค่ะ
list นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะส่งข้อความ inbox นะครับไปทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดได้นะครับส่งชื่อศิลปินไปแล้วก็พร้อมกับผลงานแนบไปด้วยนะเพื่อที่เขาจะเอามาอ่า
ค่ะ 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 อ่าค่ะมาลง
มาเขาเรียกว่าอ่ามาประกอบเนาะในการพิจารณารางวัลด้วยนะครับผมอืมอ่าล่าสุดนะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดก็ได้บอกว่าหลังจากเปิดให้แฟนๆนะครับร่วมเสนอรายชื่อคนบันเทิงไทยที่ชื่นชอบในแต่ละสาขาทั้ง
ค่ะมาลงประกอบนะคะ ใช่ค่ะ
เก้า สาขานะครับกับประเภทรางวัลยอดนิยมหรือ Popular Vote นะครับ
ค่ะ
ของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่กำลังจะจัดขึ้นเนาะในเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอยู่ที่ไอคอนสยามครับอื
ค่ะ โอ้โหจัดใหญ่
มจัดที่ไอคอนสยามเลยนะ
จัดใหญ่อย่างที่เราได้บอกไปเนาะว่าเรารอคอยการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดนะคะเกี่ยวกับ
โอ้ ครับ ครับผม
สายงานลูกทุ่งศิลปินลูกทุ่งนะคะแต่ว่าปีนี้ไม่แยก
อืม ครับ
รวมเลยอ่า
อ่าเขาจะรวมหมดเลยถือว่าเป็นรางวัลใหญ่มากๆใครได้ก็คือสมเกียรติเป็นรางวัลทรงเกียรติจริงๆครับเราก็อยากให้ศิลปินที่เรารักเนี่ยได้ไปครองเนาะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆเนี่ยดีเป็นอย่างมากเหมือนกับทุกๆปีเลยอ่าต่างร่วมระดมพลกันเต็มที่เพื่อช่วย
ค่ะ ค่ะ
support ผลักดันคนบันเทิงไทยขึ้นไปรับรางวัลในงานวันในวันงานจริงนะครับอ่า
ค่ะ
พร้อมกับวอนให้แฟนๆเนี่ยรออัปเดตผลเป็นระยะระยะนะครับ ว่าตอนนี้คนบันเทิงที่ท่านชื่นชอบเนี่ยมีเกณฑ์ติดโผหรือยังอืม
ใช่
แล้วก็ยังสามารถร่วมเสนอรายชื่อได้อยู่นะครับผมที่หน้าเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อวอร์ด ดอท เน็ต อ่ะ ขออภัยนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อวอร์ด ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับผมที่ช่องทางเดียวเท่านั้นบทอ่าเสนอรายชื่อฟรีครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่สาวสีได้เกริ่นไป
อือฮึ
ช่วงต้นเนาะที่บอกว่าพลิกล็อก
ครับผม
อ่ะก็คือในก่อนหน้านี้ที่เราได้
อืม อือฮึ
อ่าเห็นทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดนะคะได้ออกมาเผยนะคะ top ห้าของ
อ่ะ ครับ อ๋อ
สายหมอลำแล้วเป็นหมอลำเขาเรียกว่า generation ใหม่หมอลำเด็กนะคะที่
อือฮึอือฮึ ครับ
ติด top ห้าเนี่ยคือพลิกล็อกเลยนะคะอาจจะมีบางคนที่ไม่มีรายชื่อเนาะ
ครับผม ครับผมอ่ะทางกองผู้จัดคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จึงได้รวบรวมผลอันดับนะครับ หนึ่งถึงสิบ รายชื่อคนบันเทิงที่ถูกเสนอชื่อมากที่สุดทั้ง เก้า สาขานะครับ มาให้ทำการบ้านกัน ซึ่งนับข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมมาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะปิดเสนอรายชื่อในวันที่ เก้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ค่ะ
เวลา ยี่สิบสาม นาที ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีเนาะอ่า
ค่ะ
สำหรับ top สิบ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรียงตามตัวอักษรนะ ไม่ได้เรียงตามคะแนนนะ
อ๋อค่ะ
อ่า ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับแต่ว่าแต่ละสาขาเหมือนเขาจะมีผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะ
ค่ะ
ว่าคนที่ได้คะแนน อ่า เสนอรายชื่อสูงสุดในแต่ละสาขาเป็นใคร อ่า
อ่าเอาแค่สูงสุดอันเดียวเนาะค่ะ
ครับ อ่ะ เค เอ หนึ่ง เนาะ เค เอ หนึ่ง นะครับ พิธีกรยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะมีคุณเกลือกิติครับ คุณซีศิวัฒน์ครับ คุณซูโม่กิ๊กครับคุณดีเจดาด้าครับ
ค่ะ
คุณดีเจต้นหอมครับ
ค่ะ
คุณดีเจนุ้ยนะครับ
ค่ะ
คุณดีเจอ๋องครับ แล้วก็คุณแบมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณป๋อมแปม
ค่ะ
แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยครับ
ค่ะ คือที่เอิญอ่านรายชื่อมาคุณหน้าคุณตาทุกคนนะคะคือ
ครับผม อ่าและสำหรับราอ่าเขาเรียกว่าสาขา เค เอ หนึ่ง อ่ะ
ค่ะ
เขาขึ้นรูปคุณซีศิวัฒน์ไว้ท่านเดียวนะครับประจำสาขาเลย
ก็แสดงว่า
ก็น่าจะเป็นคุณซีศิวัฒน์นะครับน่าจะคะแนน
อ่า
อ่า มาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ค่ะแล้วก็สาขาต่อไปเลยเนาะค่ะ
ครับผม
KA สอง นะคะ แอล จี บี ที คิว พลัส ยอดนิยมค่ะก็ได้แก่คุณก๊อตจิทัชกรนะคะแก๊งฮิวหวี
ครับ ครับ ครับ
เขื่อนภัทรดนัยค่ะเจนนี่ปานันค่ะ
ครับคุณ อ่าฮะคุณเจี๊ยบลลนาครับคุณซานินะครับ
ค่ะ
คุณไปปายโอริโอ
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
ฝ้ายพีรยานะครับ คุณโยโกะนะครับ
ค่ะ
คุณโยชิลินลดาครับและขึ้นสาขานี้ไว้ก็คือเป็นคุณไปปายโอริโอนะครับ
ค่ะ โอ้โหหลากหลายมาก บายบา ย
น่าจะเป็นคะแนนสูงสุดเนาะ
อืม
อ่ะสาขาต่อไปนะครับ สาขาที่เรารอคอยนั่นก็คือ เค เอ สาม ครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
ยังไม่บอกนะว่าใครขึ้นรูปอ่ะขออ่านรายชื่อก่อนเนาะอ่ะ
ค่ะ
เป็นคุณก้องห้วยไร่นะครับคุณอ่าเป็นน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์นะครับ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็มีคุณจ๊ะนงผณีครับ
ว้าวค่ะ
คุณนุกธนดลครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็เป็นคุณไรอันกาดบัณฑิตครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณลำคุณลำไยไหทองคำ
ค่ะ ค่ะ
น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับ
ว้าว
แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็มีนิวคันทรีนะครับผมส่วนคนที่ได้ขึ้นรูปก็คือแทนแทนแท
ค่ะ New Country อ๋อ แท
น
น
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ก็น่าจะมีคะแนนที่เสนอรายชื่อเข้ามาเนี่ยเยอะที่สุดเนาะอ่า
ค่ะแล้วก็เด็กๆก็คือเข้าทั้งสี่คนเลยนะคะอาจจะมีน้องต้าหยองที่ตอนนี้ก็คืออ่าค่ะ
อือฮึ ครับผม ก็ อืม อ่าที่หลุดโผไปนิดนึงแต่ก็กลับมาได้นะ ถ้าแฟนๆตอนนี้แฟนๆช่วยกันโหวตก็คือกลับมาได้ครับ
อ่า ใช่
สามารถขึ้นมาติดใน
ค่ะ
top สิบ ได้นะอ่ะสาขาต่อไปสาวสี
ค่ะ ค่ะสาขาต่อไปนะคะ เค เอ สี่ ค่ะนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมค่ะก็มีคุณเจฟซาเตอร์นะคะ
ครับ ครับ คุณ
เจบีไนท์ค่ะนรวิศค่ะแล้วก็ตาอูพัทยานนทนนท์ค่ะบูนิวใช่ไหม
ครับผม ครับ ครับผม นุนิวครับคุณ
อ๋อนูนิวขออภัยค่ะ
คุณนุนิวนะครับแล้วก็มีคุณโฟร์ณัฐวัฒน์นะครับ
คุณนูนิวค่ะ
แล้วก็มีเอลลี่เนาะเอลลี่นะครับ
ค่ะ น้องเอลลี่ค่ะ
มีบอดี้สแลมมี
ค่ะโบกี้ไลออน
โบกี้ไลออนนะครับ แล้วก็มีค็อกเทลนะครับ
ค็อกเทล ค่ะอันนี้เป็นไทยสกุล
อ่าส่วนคนที่ อ่าขึ้น
อ่า
รูปนะครับ สาขานี้ก็ได้แก่แทนแทนอ่า
อ่า
อ่าสาขาต่อไปครับเป็น เค เอ ห้า นะครับ T-Pop ครับ
ค่ะ
อ่าได้แก่วง
ทีป๊อปก็มีวงโฟร์ไอค่ะ
โฟร์ไอครับ เอเชียเซเว่น
แล้วก็ ค่ะ
แล้วก็มีแอด
S
แอตลาส
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีบัสนะครับ วงบัส
Bus
แล้วก็มีบัสเซเว่นครับ
ค่ะ Bus Seven
แล้วก็มี
ไลแคน
อ่าไลแคนครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเอ่อ Perses
เพอร์เซสครับผม แล้วก็มีพิกพิกซี่เหรอครับผมมี
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ Proxy
ครับ แล้วก็ม
ค่ะ
ี
คาร่าสาวห้าสาวคาร่าอ่า
คาร่านะครับอ่าแต่อันนี้ไม่ได้ขึ้นปกกันไว้นะ
อ่าไม่ได้ขึ้นโพ
อ่า ส่วน เค เอ หก นะครับ เป็นสาขานักแสดงชายยอดนิยมนะครับผมได้แก่อ่า
ค่ะ คุณอ่าอ่านว่ากลิตินเหรอกกลิสกลิติน
อ่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดไปเพราะว่าด้วยด้วยอยู่อีก part หนึ่งแล้วเราคือแบบ
อ่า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 เรา ชื่อชื่อเนาะชื่อชื่ออ่านยากเนาะอ่ะขออภัยนะครับแล้วก็ท่าน
อ่าชื่อค่อนข้างอ่านยากค่ะก็กิจจารุวรรณกุลนะคะ
อ่า ท่านต่อไปก็คือ
คณาวุฒิค่ะไตรพิพัฒน์พงศ์ค่ะ
ครับ ครับผมท่านต่อไปก็คือคุณ
นพเก้า
นพเก้า
ค่ะ
เดชาพัฒนคุณครับท่านต่อไปคือคุณนเรศพร้อมเผ่าพันธุ์ครับท่านต่อไปคือคุณนานิหิรันกิจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณโฟร์ณัฐวัฒน์เอ๊ะคนนี้เข้าสองแล้วนะ
อุ๊ย เข้าสอง เข้าสองรางวัล
อ่ามีคุณภูมิภูริพันธ์ครับ
ภูริค่ะ
มีคุณวอ
ววรรณรัตน์
อ่า
วรรณรัตน์ค่ะ
ครับผมแล้วก็มี
คุณสกายวงระวีนะคะแล้วก็คุณอัพ
ครับ คุณฮับอ๋อคุณอัพขออภัยครับคุณอัพ
ค่ะ
ภูมิภูพัฒน์เหรอภูพัฒน์เนาะอ๋อภูมิพัฒน์อ่ะขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ
ภูมิพัฒน์ ค่ะ
อ่ะต่อไปเป็น เค เอ เจ็ด นะครับ สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมครับ มีคุณยาย่าอุรัสยาครับ มีคุณเบกกี้
รีเบคก้าค่ะ
อ่า มีคุณใบเฟิร์นพิมชนกครับ มีคุณฝ้ายพีรยา มีคุณพี่พี่บุญปรีดีนะครับอ่ามีคุณ
ค่ะ ฟรีนสโรชาค่ะ
ครับ
คุณโยโกะอภัสรา
ครับผม
ลิงลิงสิริรักษ์แล้วก็ออมกนกนภัสแล้วก็อิงฟ้าวราหา
ครับ อ่าส่วนสาขานี้เขาขึ้นรูปไว้ด้วยนะ เป็น
ยาย่า
คุณยาย่าอุรัสยานะครับน่าจะ
อ่า
คะแนนนำมาเนาะ
ค่ะ
อ่าต่อไปเป็นสาขา เค เอ แปด นะครับคู่จิ้นยูริยอดนิยมครับคำว่าคู่จิ้นยูริขออธิบายก่อน
ค่ะ ค่ะ หญิงหญิง
อ๋อ เป็นหญิงหญิงเนาะหญิงจิ้นกับหญิงใช่ไหมอ่ะมีใครบ้าง
ค่ะ ค่ะ มีธัญญาธัญเรศแล้วก็หนิงปณิตานะคะ
อืม
ก็คือธัญญากับหนิงค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทิพย์นารี น้องฟิล์ม
ครับ
รัชนันนะคะ น้ำตาล
เอาเอาเป็นชื่อเล่นดีไหมเอาเป็นชื่อข้างหลังดีไหม
ได้ได้ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับเป็นคุณฝ้ายกับคุณโยโกะเนาะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นคุณฟรีนกับคุณเบคอ่า
ฟรีนแบ เบรกอ่า
แล้วต่อไปคุณเป็นคุณมิวกับคุณเลิฟ
ค่ะ
ใช่ไหมต่อไปเป็นคุณหมี
ลูกหมี
ลูกหมีกับคุณซอนย่า
ค่ะ
อ่าฮะต่อไปล่ะ
ลิงลิงค่ะ กับออม
อ่า
อ่าลิงออม
ครับต่อไปเป็นอันดาลูกแก้
ค่ะ อันดาลูกแก้ว
วอ่ามีอิงฟ้าชาลอตครับอืมมีอุ้มกับมีนาด้วย และใครแทนแทน
ลิงลิง
อ่าฮะ
ค่ะ ลิงกับออม
ครับผมอ่ะ
แล้วก็มี
ต่อไปเป็นสาขาสุดท้ายนะครับใน Popular Vote เนาะนั่นก็คือ เค เอ เก้า ครับคู่จิ้น Y ยอดนิยมครับ
ชายชาย
อ่าเป็นชายชายเนาะมีคุณเงินกับคุณโอ๊ตนะครับมีคุณเจมิไนท์กับคุณไฟท์เนาะ
ค่ะ โฟ
โฟร์อ่าขออภัยครับอ่า
โฟร์ ค่ะขออภัยค่ะ
แล้วก็มีคุณบิลลี่กับคุณ
เบส
อ่า
ค่ะ แล้วก็คุณภูกับพาเวลนะคะ
ครับ
คุณฟอร์ดกับคุณพีทค่ะ
ครับผม
แล้วก็แม็กกี้กับบาส
ครับ
ค่ะสกายนานิอ่า แล้วก็คุณสายลับค่ะ กับคุณพลค่ะ
ครับผม
แล้วก็คุณหญิงกับคุณ
วอครับ
ค่ะ แล้วก็คุณอัพกับคุณภูมิ
ครับผม
ลูกคือลูกไทย
นี่นะครับอ่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
ก็คือสองรูปนะรูปนี้ด้วย
คนเดียวกันไหมคู่เดียว
น่าจะคู่เดียวกันไหมเราก็ไม่ค่อยได้ติดตามกันเนาะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าสาขาหลาย ๆ สาขาเราเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ติดตามเลย
ครับ ครับผม
เพราะเราก็อยู่กับหน้าฮานอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ
ครับ อ่ะ
ก็อย่าว่ากัน
อ่ะทีนี้กลับมาที่สาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเราหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ที่ตอนเนี้ยเขาได้รวบรวมเอาแบบว่า ทั้งสาขาทั้งลูกทุ่งหมอลำไม่ว่าจะเป็นทั้งอินดี้เข้ามาด้วยอย่างเห็นนิวคันทรีอ่ะ
ทั้งลูกทุ่ง อ่า
อย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในสาขานี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่าหมอลำเนี่ย
อ่า ค่ะ
จะหมอลำของเราเนี่ย
ค่ะ
จะได้รับรางวัลนี้ไหมมัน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 ก็ยากขึ้นพี่น้องครับแต่ว่า
แต่
เราคิดว่าไม่เกินความสามารถของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของเราแน่นอนครับ
ค่ะแล้วที่
รักใครชอบใครตอนนี้ คือร่วมโหวตกันส่งพลังกันเข้าไปเยอะมากยิ่งเห็นเฉพาะบ้านฮักน้องอุ๋งอิง
แล้ว ค่ะ
รวมพลังกันแม้กระทั่งบอกว่าโอ้ทำโปสเตอร์ร่วมโหวตพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงโหวตวันไหนเปิดโหวตวันไหนโหวตที่ไหนอะไรยังไงเขาแชร์กันประสบการณ์แชร์ข้อมูลกันนะ
คุยกันเออ เทคนิคอืม ค่ะ ค่ะ
อย่างบ้านฮักน้องยูริอันนี้ก็ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กัน
โหเขาทำรูปขึ้นมาแต่ละรูปนี่บอกวิธีการโหวตขั้นตอนบอกว่าเสนอรายชื่อแบบละเอียดมากพี่น้องครับอีกหนึ่งคนก็คือน้องอาอายคนนี้ก็มาแรงจริงๆด้วยพลังแฟนคลับของทั้งพ่อของทั้งน้องเองเนี่ยโอ้โหส่งกันเยอะแยะมากมายแล้วก็อีกหนึ่งคนน้องคอปเตอร์นี่ขาดไม่ได้เนี่ย
ค่ะ น้องอาอาย ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ติดโผเข้ามาด้วยด้วย
อืม
หลายๆอย่างช่วงนี้เนาะอืมหลายๆอย่างก็ทำให้น้องดังขึ้นมาแต่หลายๆอย่างก็
น่าหักเออค่ะ
อ่ะ มีกระแสที่อีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่เราคิดว่าน้องเป็นคนที่เก่ง คนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมฝากน้องๆทั้งสี่คนไว้ด้วยนะอืม
แล้ว ค่ะ แล้วเราก็แอบแบบว่าดีใจกับเด็กๆนะคะที่เด็กๆที่เราเติบโตมาด้วยกันกับเราไหมบอโจ้เนาะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เรารู้สึกว่า หมอลำเข้าชิงถึงสี่คนด้วยกันแล้วโอ้มันว้าวมากเพราะว่าหมอลำเนี่ยจะอยู่กลุ่มในโซนภาคอีสานแต่
ครับอืม ใช่ใช่ใช่
ในกลุ่มลูกทุ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ทุกภาคนะคะแฟนคลับแต่ณตอนนี้หมอลำเราเองก็คือเข้าไปติดถึงสี่คนเนี่ยคือมีชื่อติดเนี่ยก็คือว่าสุดยอดแล้วนะคะแต่ถ้ายิ่งได้รางวัลก็คือยิ่งสุดยอดมันยิ่งว้าวกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาอย่างน้องอิงปีที่แล้วได้นะคะปีนี้ถ้ารักษาแชมป์เราได้รางวัลที่ใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
อ่ะสาขาที่ต้องบอกเลยว่าครอบคลุมกว้างกว่าเดิมเงี้ยถือว่า
ครับ อืม
ถ้าปีนี้ได้ก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับผมนั่นแหละพี่น้องครับคือตอนนี้ มันเป็นแค่การเสนอรายชื่อนะครับเขาจะปิดเสนอรายชื่อในวันที่เก้าแต่ทีนี้เราก็อยากใช่เสนอรายชื่อมันสำคัญเราอยากให้ศิลปินที่เรารักเนี่ยมีชื่อติดเข้าไปในรอบชิงเนี่ยเราไม่รู้ว่ารอบชิงเขาเอากี่กี่คนท็อปสิบไม่รู้ว่าเขาจะเอาหมดหรือเปล่าเขาจะตัดเหลือแค่ห้าคนหกคนไหมอย่างเงี้ยพี่น้องครับ
ค่ะ เสนอรายชื่อก็สำคัญนะอ่า ค่ะ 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 อ๋อ
เราต้องรีบทำการบ้านนะรีบโหวตเข้าไปแต่ว่า
ฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งหยุด อ่าต้องโหวตอีก
มันจะมีจำกัดก็คือหนึ่ง account ต่อหนึ่งการโหวตเท่านั้นไงในการในการเสนอรายชื่อนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเอาโอเคพี่น้องครับอยากให้ใครได้รับรางวัลนี้นะครับซึ่งเป็นรางวัลทรงเกียรติจริงๆรางวัลที่ยิ่งใหญ่จริงๆถ้าศิลปินที่เรารักได้รางวัลนี้ไปครองก็จะเป็นความภาคภูมิใจของศิลปินท่านนั้นแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี อย่างเรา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 ด้วยเนาะอ่าพี่น้องครับอ่าอืมแล้วก็เหมือนเนี่ยบอกเนี่ยว่าเขาขึ้นรูปน้องอุ๋งอิงแล้วแล้วในหน้าปกของทางคมชัดลึกอะสาวสีที่เขาเอาแต่ละสาขามารวมกันอุ๋งอิงก็อยู่ในปกนั้นนะที่เขาจะมีแค่ไม่
ค่ะ ฝากด้วยละกันเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ค่ะ รวม
ใช่แต่ละสาขาที่เอามาอย่างละหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะเราจะหาให้ดูนะเนี่ยปกใหญ่อ่ะเนี่ยปกเนี้ย
ค่ะ
มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน แต่ทีนี้มันจะเป็น เก้า สาขา แล้วทั้ง สอง สาขาจะคู่จิ้นอาจจะมี สอง ท่านไง ก็ทั้งหมดสิบเอ็ด
อ่า
ท่านก็คือ สิบเอ็ดสาขา
ค่ะ
และหมอลำก็คือติดโผมาก็คืออุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงน่าจะมีคะแนนโหวตสูงสุด
อ่า
หรือว่าเสนอรายชื่อสูงสุดในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับอ่ะแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจอะไรก็เกิดขึ้นได้
เสนอเนาะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าอย่างอุ๋งอิงเนี่ยเราคิดว่าน้องเข้ารอบชิงแน่นอนอยู่แล้ว แต่ศิลปินท่านอื่นเนี่ยอยากให้เร่งเร่งเร่งนิดนึง เราไม่อยากให้หลุดไงสาวสีเราไม่เราไม่รู้เขาเอากี่ท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมมติเขาเอาห้าล่ะ แล้วเราไปอันดับหกเงี้ยถ้าเราหลุดไปอย่างเงี้ยโอ้เสียดายแย่เลยเนาะ
อ่า เนาะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่น้องครับ ขอให้มีชื่อเข้าชิงได้ไปงานประกาศรางวัลมันก็รู้สึกว่า
ก็คือขอให้เข้าชิงแล้วก็ไปอยู่ในร่วมการโหวตละกันเนาะ
เป็นความภาคภูมิใจแล้วเนาะ อืม ครับปีนี้ได้ไปเดินพรมแดงอยู่ไอคอนสยามเลยนะอืมเลิศ
ค่ะ เอ้ยเนาะอ่ะ
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ฝากเข้าไปเสนอรายชื่อกันเยอะๆนะ แล้วก็ฝากติดตามสาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เราจะมาอัปเดตสถานการณ์หรืออัปเดตผลโหวตอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข่าวสารเนี่ยเป็นระยะระยะให้ฟังกันเนาะเพื่อไม่ให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับลืมอืม
อืมอย่าเพิ่งลืมกันตอนนี้เรายังมีเวลาเนาะค่ะ
อ่ะโอเคครับ ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ